สวัสดีครับทุกคนขอทำวิดีโอเพื่อแก้ไขข้อมูลของ skill Eliza นะครับเอ้ยแบบผมรู้สึกว่าอันนี้ผมทำพลาดเองด้วยนะครับผมต้องขอโทษมากๆเลยจริงๆนะครับในการที่แปลความหมายของ skill ผิดนะครับก็ได้รับแจ้งมาจากคุณภัทราเทพนะครับแล้วก็ จากคุณมาจิชนายสุด้วยนะครับอันเนี้ยผมมองว่าแบบเอ้ยอันนี้ผมพลาดในการแปลความหมาย skill ก็เลยอยากจะทำวิดีโออีกอันหนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไขอันที่มันผิดนะครับก็ให้มันถูกต้องนะครับแล้วก็อันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่แจ้งเข้ามาด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว skill ของ Eliza ตัวนี้นะกันเดี๋ยวเราทำวิดีโอรีวิวตัวนี้ขึ้นมาอีกอันหนึ่งเป็นตัวที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ในวิดีโอเดิมนะครับก็ผมเปลี่ยนชื่อของหัวข้อไปแล้วนะครับก็คลิปนี้ก็ เขียนไว้ว่าคลิปนี้ข้อมูลผิด 2 จุดนะครับเดี๋ยวแก้ใหม่นะครับเอาล่ะมาก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะสำหรับ Eliza นะครับแล้วก็นี่ครับก็เป็นตัวไซบอร์กลมนะตัวนี้ก็คือผมก็เห็นว่ามันเป็นตัวที่มันมีตัว leader skill ที่เป็น attack speed ใน guild content นะก็เลยคิดว่าตัวนี้มันน่าจะว้าวในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นตัวที่เป็น monster สาย attack นะครับ HP 9,390 นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวที่แบบมีความสามารถในการฟื้นเลือดตัวเองด้วยก็น่าสนใจดีนะครับ attack ต้นค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ attack speed ค่อนข้างพอใช้ได้ทีเดียวนะครับก็เลยลองทำออกมาเล่นเป็นตัวอย่างใน Siege กันดูนะครับก็ตัว skill ที่ผมแปลผิดนะอันแรกนะครับอันนี้คือ self repair นะครับอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องคือถ้าเกิดสมมติว่า HP ของเจ้าตัว Eliza เนี่ยนะครับมันต่ำกว่า 50% นะครับมันจะมีการฟื้นเลือดตัวเอง 20%ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเจ้าตัวนี้ HP มันมากกว่านั้นนะครับก็คือถ้าเกิดว่า HP เต็มเนี่ยมันก็จะได้โบนัส damage มา 75% ด้วยนะครับก็คือแบบยิ่งเลือดเต็มหลอดอย่างเงี้ยก็คือจะเพิ่มโบนัสขึ้นมาเลยทันทีนะครับเพราะฉะนั้นสาเหตุที่เห็นมัน เตะแรงนะครับมันก็มาจากตรงนี้นี่แหละนะครับอันที่2นะครับ Crescent Kick นะครับผมอันนี้ก็ ในวิดีโอที่แล้วก็แปลผิดด้วยเหมือนกันนะจริงๆมันเป็นการ ignore all damage reduction มันไม่ใช่การตีทะลุ def นะครับอันนี้ผมก็รีบอ่านไปในรีวิวที่แล้วต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็อันนี้คือจะเป็นคือแบบถ้าเกิดว่ามันจะมี 2 อันใช่ไหมมันจะมี ignore defense ใช่ไหม ignore defense ก็คือตีทะลุ def เลยกับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นการ ignore damage reduction damage reduction ก็แบบพวกโล่พวกอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบว่าเป็นเอฟเฟกของการที่แบบทำให้ได้รับ damage แล้วก็เสีย HP น้อยลงอันนี้ก็คือแบบมันก็จะไม่สนเอฟเฟกพวกนั้นแทนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นท่าเตะที่ base attack พอดี base attack อะมันแรงอยู่แล้วใช่ไหมแล้วมันมาบวกกับ passive อีกมันก็เลยทำให้ท่านี้เป็นท่าที่แบบเอ้ยเหมือนจะเอาไว้เจาะได้ดีนะครับแล้วก็ท่า flying kick นะครับท่านี้ก็เป็นท่าที่เอาไว้โจมตีศัตรูนะครับผมทำให้เกิดเกราะแตกด้วยมีโอกาส 50% อัพเต็ม activation 75% นะครับ ท่านี้ก็เหมือนกันท่านี้ cooldown อยู่ที่3 turn นะครับก็ใช้กับพวกเกราะแตกอันนี้ก็ใช้กับพวกเกราะแตกก็จะมี damage ที่รุนแรงมากขึ้นไปด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่มี leader skill ของ Siege ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองเอาไปเล่นใน Siege กันดูนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ถือว่าตีได้ค่อนข้างจะแรงใช้ได้อยู่แล้วก็พอจะเล่นกับบ้านสีดาวบ้านที่เป็นสีดาวก็ถ้ามี Attack Buff มีเกราะแตกอะไรพวกนี้ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ เอาละมาเดี๋ยวเรามาลองดู test กันนะ อันนี้ก็ทำ damage test เหมือนเดิมนะครับทำ damage test เหมือนตอนเมื่อเช้านะครับ เดี๋ยวเราลองเล่นเป็นอันนี้ไหมตึ๊บตึ๊บมังกรนะ เดี๋ยวเราลองแก้ตัวนี้นะครับ ถ้าเราลองแก้มังกรไปเป็นเอลิซาไม่แน่ใจจะทันไหมนะ เดี๋ยวลองเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับ ปึ๊บอันนี้แล้วก็เราก็มาลองกับกิลไลวอลเป็น damage test นะครับ นี่ก็จะเป็นของ บ้าน 2 บ้าน 2 นะครับ บ้าน 2 เรามา test กันดูนะครับ นี่ตึ๊บนี่แล้วเราก็เดี๋ยวเราเข้านี่ก่อนได้ปึ๊บตุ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 ๊บนี่บ้านแรกก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ตึ๊บตึ๊บนี่ ฮึบ เฮ้เฮ้เฮ้ นี่ครับก็บ้านแรกก็บุกเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้นี่แต่เรามาดู damage test กันนะครับ ก็เนี่ยถ้ามีเกราะแตกมีดาบหักอันนี้เราก็จะ test damage ได้นะ <laughs> ดันไปอยู่ที่ธาตุไฟอีก แต่อันนี้มันก็แบบว่ามันก็ถือว่าพอตีได้ก็แล้วกันนะครับ ด้วยความที่เจ้าพวกนี้แบบไอ้ defense มันก็ต่ำด้วย damage มันก็แรงใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็ดีค่า defense ก็มีความเกี่ยวโยงด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราลองเอามาเล่นกันดูในSiege Test ของเราเหมือนเดิมนะครับ Siege Test ของเราเหมือนเดิมนะ ก็ถือว่า base damage ของท่านี้ก็ใช้ได้พอสมควรทีเดียวนะ ถ้าเราเอามาเตะป้าเนี่ยนะ มันก็จะทำ damage ได้ค่อนข้างจะรุนแรงด้วย นะครับ ก็ถ้ามีดาบหักมีเกราะแตกได้ผลนะครับ จะได้ผลที่ค่อนข้างจะรุนแรง ก็ใช้เป็นตัวเปิดใช้เป็นตัวเปิดก็ได้นะครับ ก็เนี่ยมี leader skill ที่เป็น speed ได้นะเหมือนกับสลัดน้ำเลยนะครับ ถ้าเล่นกับพวกทีมที่เป็นสลัดน้ำแล้วแบบลองเอามาตีแบบกับพวกที่แบบว่า defense แบบอันนี้ป้าน้ำที่ผมทำมาก็จะเป็นป้าน้ำที่ใช้ใน Siege ด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาเตะกันดูซิว่าเท่าไหร่นะนี่ตึ๊บนะครับ ก็ประมาณ 30,000 กากานะก็หายวับไปกับตาได้เช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าแรงพอใช้ได้อยู่นะครับในระดับหนึ่งนะ เอาละถ้าเราเอามาเล่นนะครับผมใน พวกที่เป็น ทีม 4 ดาวอย่างเงี้ยก็ถือว่าพอเล่นได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ต้องมี ต้องระวังนะแบบพวกตัวที่มันโจมตีเราที่เป็นแบบพวกธาตุไฟพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นตัวที่แบบเอลิซาก็จะแยงแยงหน่อย <laughs> ก็จะแยงแยงหวาดกลัวหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบเอลิซากันนะครับ เอลิซาเนี่ยก็เป็นตัวที่ ต้องระวังธาตุไฟด้วยนะ อย่างอนุบิสไฟอะไรแบบนี้โอ้โห ถือว่าอันตรายมากอยู่นะ ปึ๊บนี่มี heal block ด้วยเห็นไหมครับ ก็อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่สร้างความอันตรายให้กับเอลิซาได้ ถ้าเอลิซาเนี่ยมี HP มากกว่า 50% นะครับ การโจมตีของเอลิซาจะรุนแรงเพราะว่ามี bonus damage นะครับ อันนี้แบบว่า เตะเข้าไป2ทีเห็นไหมแรงนะ อันนี้คือแบบว่าเป็นแบบ pure ๆนะ ไม่ได้มี attack buff อะไรเลยนะครับ โอ้โห สมมติเกราะแตกแบบนี้เสร็จใช่ไหมครับ ใช้ท่า2 crescent kick อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะแรงอยู่ ปึ้ง เห็นไหม30,000 กว่าใช่ไหม น่าเสียดายนะ อันนี้จริงๆก็จะได้แบบลองพวกแบบ damage reduction effect อะไรอย่างนี้ไปด้วยเลยนะเดี๋ยวเราค่อยๆไปทีละขั้นนะครับ เรามาขวนอันนี้ดูนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage ของเอลิซาจะหายไปเยอะมากเลย ถ้าเกิดว่าตัวน้องใน HP ต่ำกว่า 50% นะครับ เนี่ย อันนี้ยังเกิน 50% ถ้ายังเกิน 50% นะตึ๊บ เห็นไหมจะยังแรงอยู่ จะยังแรงอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าต่ำกว่า 50% แล้วเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าแบบเอ้ย มันเบาลงค่อนข้างมากนะครับเดี๋ยวลองให้น้อง HP ต่ำกว่า 50% ดูนะครับ นี่ปุ๊บสลับแล้วนะ น้องก็จะมีแบบไอ้ท่า heal ด้วยนะครับ ตึมอันนี้จะเห็นได้ละ จะเริ่มเห็นได้ละ เดี๋ยวเรามาลองเทียบ damage กันดูนะครับ อันนี้ก็ ตีปุ๊บ เร่งไหม อันนี้แบบไม่ควรจะเร่งนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาลองอันนี้กันดูตึ๊บนะครับ โอ้โหทีเวลาบล็อกนี่บล็อกก็เป็นซีรีส์เลยนะเตะท่าหนึ่งดูเห็นไหมปุ๊บเห็นไหมฮะ damage เหลือ 4,600 แม้แต่ crit นะ คือแบบ damage หายไปเยอะมาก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 และมากเลยนะครับ มากจริงๆ นะ เอาละมาปุ๊บแรง ATB ขึ้นมานะครับ ลองให้น้องแบบเตะ Crescent Kick ดู เราจะเห็นความต่างเลยนะครับ แต่อันนี้ก็คือว่าแบบมันก็จะ heal HP ขึ้นมา 20% ด้วยนะเดี๋ยวเรา ลองเตะอันไหนดี อันนี้เหรอ อันนี้ดีกว่าเนาะ เตะมาปุ๊บตึ้มเห็นไหมเหลือ 27,000 เองนะจากเดิมแบบหนักๆแบบโอ้โหมี buff attack มีอะไรเตะแบบโอ้โหอลังการงานสร้างนะ นี่แหละครับก็เป็นตัวเอลิซานั้นใน Siege นะ ผมว่าแบบสุดท้ายแล้วว่าพอมาเล่นใน Siege จริงๆ อีกทีหนึ่งเนี่ยก็ ต้องทำให้มันเป็นแบบแท้งสักนิดหนึ่งด้วยนะครับ ก็นี่แหละครับตัวเอลิซาที่ทำการแก้ไขข้อมูลใหม่นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมเพื่อนๆที่เข้ามาแจ้ง ตรงนี้กันด้วยนะครับ แล้วผมก็ต้องขอโทษจริงๆนะ <laughs> แบบ ที่แบบว่าแปลข้อมูลผิดโอเราพลาดไปแล้วขอโทษนะครับ 2noobs ขออภัยจริงๆนะ ก็ศัตรูที่ตายไปก็ฟื้นชีวิตไม่ได้ด้วยนะครับ จากการโจมตี ด้วยการ ไม่สน damage reduction ตรงนี้นะครับ ก็นี่ครับผมเอลิซาที่แก้ไขนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายและขอโทษนะทุกคน